ค่ะ วันนี้พบกับแม่ตู่หนูเตยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อเติมเงินเข้า G-Wallet ใช้สิทธิ์คนละครึ่งกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแม่ตู่หนูเตยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆ ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งที่ยังไม่รู้จักวิธีเติมเงินเข้า G-Wallet อย่างง่ายๆ ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม หรือจะเติมเงินง่ายๆ ผ่านแอป Mobile Banking จากมือถือของเราหรือของเพื่อนเติมให้ก็ได้ค่ะ ส่วนท่านใดที่สมัครร่วมโครงการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง แล้วยังไม่ได้ใช้ก็อย่าลืมรีบใช้ก่อนที่จะโดนตัดสิทธิ์นะคะ
ค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมีรหัส G-Wallet สิบห้า ตัวค่ะ ไปที่แอปเป่าตังค่ะ กดที่ G-Wallet ค่ะ จากนั้นกดที่ฟันเฟืองค่ะ จากนั้นไปเปิดปุ่มแสดงหมายเลขบัญชีทั้งหมดค่ะ ให้เป็นสีฟ้าค่ะ ใส่รหัสพินค่ะ แล้วปุ่มจะขึ้นสีฟ้าแสดงว่าจะโชว์รหัส G-Wallet ทั้ง สิบห้า ตัวแล้วค่ะ จดไว้ให้ดีค่ะ เตรียมไปเติมเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ค่ะ วันนี้จะพาไปเติมที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงเทพค่ะ ก็จะใส่รหัสพินเหมือนกด เอ ที เอ็ม ทั่วไปเลยค่ะ เมื่อใส่รหัสแล้วกด Enter เลือกภาษาค่ะ อย่าลืมจดรหัส G-Wallet สิบห้า ตัวไปด้วยค่ะ จากนั้นให้ไปกดที่ปุ่มชำระเงินหรือเติมเงินมือถือค่ะ จากนั้นไปที่เติมเงินพร้อมเพย์ค่ะ และใส่รหัสหมายเลข G-Wallet สิบห้า หลักที่เราจดไว้ค่ะ ใส่รหัส G-Wallet ให้ถูกต้อง ตรวจสอบให้ถูกต้องแล้วกดไปที่ถูกต้องค่ะ
กดถูกต้องด้านบน ใส่จำนวนเงินที่จะเติมเข้า G-Wallet
กดขั้นไหนเนาะ
แล้วแต่ กดถูกต้อง
เราเลือกเติม หนึ่งพัน บาทค่ะ เมื่อตรวจสอบถูกต้องแล้วกดยืนยันค่ะ เติมเงินเข้า G Wallet เป็นอันเสร็จสิ้นแบบง่ายๆค่ะ เงินก็จะเข้าไปอยู่ที่แอปเป่าตังใน G Wallet ค่ะ เมื่อเราจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งก็กดไปที่ G Wallet กดที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปสแกน คิว อาร์ Code เพื่อใช้สิทธิ์จากมือถือของร้านค้าค่ะ สิทธิโครงการคนละครึ่งก็สามารถใช้จ่ายซื้อสินค้าเบ็ดเตล็ดอาหารและเครื่องดื่ม ตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้เลยค่ะ หากยอดที่เราใช้ไม่หมดจากที่โครงการคนละครึ่งจะช่วยจ่ายเราไม่เกินวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ยอดทั้งหมดก็จะคงเหลือที่บรรทัดด้านบนเลยค่ะ แม่ตู่หนูเตยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือเมนูต่อไปด้วยค่ะ